สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะพี่น้อง นุ่นก็สิพาพี่น้องเนาะออกไปซอกอยู่หากินกันอีกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือนุ่นกับน้องชายเนาะได้พากันเนาะมาฮอดอยู่ป่าเป็นที่เรียบร้อยเนาะ สิพาพี่น้องเนาะไปซอกเห็ดป่าเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าฝนตกเนาะ ตกแล้วแล้วก็เซาแล้วก็ตกอีกเนาะพี่น้อง ก็น่าจะออกแล้วเห็ดป่าเนาะ ก็เห็นเขาเจ้าขายอยู่ตลาดตะลีเนาะ เพราะว่าไปตลาดไปหยังหั้นน่ะ เห็นอยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะ เพราะว่าเป็นของที่เฮาหากินตามธรรมชาติได้เนาะ เวลาที่แบบว่าบ่มีเวียกอยู่เฮือน บ่ได้ไปเฝ้างัวบ่ บ่ได้ไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่บ่ เฮาก็พากันเข้าป่าไปซอกอยู่หากินปกติเนาะ มื้อนี้นุ่นกับน้องชายก็เดินทางมาฮอดในป่าแล้ว สิพาพี่น้องเนาะไปซอกเห็ดถ่านเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เห็นเขาเจ้ากำลังแบบดังเลยอยู่ในบ้าน เพราะว่าผู้ใดไปก็ได้เป็นถุงมาหั้นน่ะ เห็ดถ่านเนาะ แล้วก็บ่ฮู้ว่านุ่นกับน้องชายไปมื้อนี้ก็สิได้บ่ หรือว่าสิหมานบ่ หรือว่าสิเป็นจั่งใดก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าเฮาสองคนก็ย่างมาฮอดกลางป่าแล้ว แล้วก็สิพาพี่น้องเนาะลองไปหาเบิ่งอยู่ในป่าว่าสิมีกันบ่น้อ เพราะว่าคนอยู่แคมเฮือนเขาเจ้าไปได้เป็นถุงหนึ่งหั้นน่ะ ได้หลายๆ แล้วก็เป็นเห็ดหาก็ออกใหม่ๆ สดๆ เนาะ เดี๋ยวสิเป็นแนวใดก็สิพาพี่น้องเนาะลองไปเลาะอยู่กลางป่ากันเลยเนาะพี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็น้องชายก็มาฮอด ก็นี่สภาพก็คือเฮาย่างขึ้นมาในป่าแล้วมันก็อยากจะมืดๆ หน่อยนึง เพราะว่าบรรยากาศช่วงนี้ก็คือมืดๆ ครึมๆ เนาะ ฝนสิตกตลอดเนาะ แต่ว่าสิตกก็บ่ตกจักเทื่อเนาะ ก็มีแดดหน่อยนึง แล้วก็บางเทื่อก็ฟ้าบดจั่งซี้เนาะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะให้น้องชายเป็นคนนำทางเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นเฮาไปก็น้องชายว่าเพิ่นยังจื่อบ่อนเก่า อันปีกายปีก่อนที่เฮาไปหาน่ะ มันก็เฮาเจออยู่เห็ดแถวนั้น แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปีนี้มันจะออกบ่ เฮาก็สิพาพี่น้องลองไปสัมผัสบรรยากาศอยู่แถวเทิงพู้นแหละพี่น้อง ไป ย่างเข้ามาในป่านะพี่น้องเอ้ย นี่ ป่าก็จะเป็นป่าดงดิบจั่งซี้แหละเนาะ โอ้โห แถวนี้ก็คือแบบสิมีเห็ดมีหยังเนาะนี่ มื้อนั้นเฮามาก็จวบเห็ดจวบหยังอยู่เนาะ นี่ เฮาก็เลาะเคลียร์ซอกกันนี่แหละ เห็ดมันอยู่นะ โห นี่ น้องชายพาเฮาเลาะเนาะ เพราะว่าปกตินุ่นมาซอกเห็ดแต่ละปีนุ่นบ่จื่อเนาะ ว่าไปบ่อนนี้บ่อนนี้จะจื่อสิเขาบ่ นุ่นบ่ค่อยจื่อเนาะ แต่ว่าน้องชายลาวมาซอก มักมาซอกเห็ดแด่ ซอกงัวซอกหยังหั้นนะ ซ่วยของซ่วยนาเนาะ ปล่อยอยู่กลางป่าจั่งซี้แหละ ซอกมันก็ค่อนข้างยากหน่อยหนึ่ง นี่ ป่าอยู่บ้านเฮา โอ้โห นี่จวบเห็ดอีกแล้ว นี่ แล้วก็จวบเนาะ ครั้งแรก โอ้ย เห็ดบ่เป็นกินเนาะ สีขาวๆ ออกเหลืองนี่ ย่านเป็นเห็ดเบื่อ ນີ້ ຍ່າງຂຶ້ນດອຍ. ໂອ້ໂຫ ຫາເຫັດປ່າແບບນີ້ ເປ້ສະປາເດ້ເນາະ ເປ້ອັນບ່ອນໃສ່ຫັ້ນນະ. ນີ້ ໂອ້ ເລາະຢູ່ກາງປ່າແບບຊີ້ແຫຼະ. ທຳອິດນີ້ໄປເລາະຊອກເຫັດໄປນຳກັນ ເຮັດໄປເຮັດມາໄປໃຜໄປມັນຕະຫຼອດ. <laughs> ນີ້ມັນຈະເປັນປ່າດົງດິບຈັ່ງຊີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ໃກ້ໆນີ້ກໍຈະເປັນພູທີ່ເຂົາເຈົ້າມັກມາທ່ອງທ່ຽວຫັ້ນນະເນາະ. ເຮົາກໍເລາະແຖວນີ້ແຫຼະ. ຈວບກໍເກັບເຫັດເນາະ ບໍ່ຈວບບໍ່ຊ່າງວ່າ. ເຂົາເຈົ້າມາຂຸດອັນກົກມັນຫັ້ນນະນີ້ ມາຂຸດຢູ່ກາງປ່າຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ກົກມັນແດ່ ແລ້ວກະຂຸດອ້ນຂຸດຫຍັງເນາະ ຊອກແນວຢູ່ແນວກິນກາງປ່າຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ຜູ້ໃດກໍມາ ຄົນຢູ່ໃນໝູ່ບ້ານເນາະ ເພາະວ່າບາງເທື່ອເຮົາມາຊອກກໍໄດ້ແນວຢູ່ແນວກິນເນາະ ບາງເທື່ອກໍມາກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພາະວ່າຄົນມາຊອກກິນຫຼາຍເນາະ. ຈະຊື້ນີ້ມັນແພງເນາະ ຂອງກິນປ່ານີ້ແພງ ເຮົາຊື້ຢູ່ຕະຫຼາດນະ. ນີ້ ໂອ້ຍ ອຸ້ຍ ນີ້ ຈວບລະ ເຫັດແດງ ໂອ້ຍ ເອົາມາ ນີ້ ເອົາ ເຄຍແຖວນີ້ແມ່ ບາງເທື່ອມີ. ໂອ້ຍ ຈວບອີກເນາະ ນີ້ ຈວບອີກແລ້ວ ນີ້. ອຸ້ຍ ນີ້ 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 ມີສາຍຂ້າມໄປ ນີ້ ເຫັດເລືອດຊະນິດນ້ອຍເນາະ ຢູ່ກາງປ່າເດ້. ໂອ້ ບັກງາມ ກຳລັງອອກຄັກເລີຍ. ອູ້ ອັນນີ້ມັນເຫັດຫຍັງວະ? ເດ້ ໜ້າຈະເປັນເຫັດບໍ່ເປັນກິນເນາະ. ເດ້ ເປັນເຄືອມັນໃຫຍ່ ໂອ້ ຄືຊິແຊບຢູ່. ຕິຫູ ໄປ ເອົາລົງ <laughs> ຢ່າລືມເຫັດ ນີ້ ຕີຖົງໃສ່ເນາະ. ໂອ້ ເປັນແປນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ມັກອັນ ມີເຫັດມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນນະ. ໂອ້ ກີ້ໄມ້ມັນຕິດກັນຊາກກີ້ເມບລາງ. ໂອ້ ນ້ອງຊາຍຢຽບເຫັດອັນນີ້ ແລ້ວນີ້ເຮົາມາຊອກເດ້ ຢຽບຈົນມຸ່ນເລີຍ. ໂອ້ ມັນກຳລັງອອກງາມເລີຍນີ້ ແຕ່ວ່າຕົວເອງມາຢຽບມັນເນາະ. ມັນອອກໃໝ່ໆເດ້ນີ້.
เร่เร่ ບໍລິເວນກວ້າງ ມັນໄດ້ຢາກແປນໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາກໍ ນີ້ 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 ຈວບອີກລະ. ມັນຈະເປັນແບບນີ້ເນາະ ອັນເຫັດເຮົາມາຊອກນີ້ນະ ເຫັດດຳເນາະ ເວລາເຮົາໜຶ້ງມັนจะดำเป็นถ่านเลยนะ มาลุซอกจั่งซี้แหละ ซอกเห็ดนี่ เนาะ โอ้ น้องชายเหยียบนี่ก็เป็นอันใหญ่ เก็บเมือล้างดีกว่า บ่ได้อันกินแหละ นี่มันจะเป็นสีอันนั้นละ เมื่อยากี้ปะเมื่อเอติกันซามาติประโยชน์ นี่จวบอีกแล้ว มันคือว่าออกห่างเนาะ บ่นึงมันสิออกหลายได้เนาะ อู้ พุ้น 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 เด้ เด้ เอา เอา โอ้ นี่ นี่ ดอกนี่บักงามเด้ อ๋อ นี่ โอ้ ดอกบักงาม กำลังออกงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย น้องชายเป็นคนเคลียร์เนาะ เอาผ้ามา โอ้ นี่ นี่ อ๋อ โถ แซ่บแล้วแบบนี้นะ พอดีเลยนะ ส่ำนี้เนาะ บ่แก่ เฮ้อ เลยอีกอะ นี่มันเห็ดหยังอันนั้น เด้ จวบอีกแล้ว อ๋อ เห็ดเลือดนี่ เด้ เบิ่ง นี่ มาหาเห็ดป่าเนาะ นี่ เฮาก็สิมาเก็บนี่ โอ้ แบบนี้กำลังงามๆ เลย บ่แก่เบิ่งเอาละตา ไหน นี่ก็นี่ โอ้ย จวบเห็ดถ่านอีกแล้วนี่ โอ้ งามๆ ใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย อันนี้นะ เราจะเคลียร์ เมื่อกี้น่าจะถึง จวบกันอีกแล้วนี่ ນີ້ຈວບອັນນ້ອຍໆ ມີເດ້ ຫາກໍເກີດຂຶ້ນເນາະ ເຫັດຖ່ານເນາະ ຕອນນີ້. ໝົດແລ້ວຕິບໍລິເວນນີ້ເນາະ. ໄປຊອກບ່ອນໃໝ່ ຍ່າງຂຶ້ນມາເລື້ອຍໆ ພຸ້ນ ທາງຊ້າຍຮອດພຸ້ນນະ. ເບິ່ງສະພາບຕົວເອງພຸ້ນ ບ່ອນເຮົາຍ່າງ ຍ່າງຂຶ້ນມາ ມັນໄກ. ໂອ້ ເຫັດຫູໜູກໍມີເນາະ ເກັບເລີຍ ແມ່ໝໍເກັບອັນບຶບ ສົ່ງເກັບມາເນາະ ອັນໃດແມ່ນອັນກິນເກັບເລີຍເນາະ ບໍ່ເລືອກແນວກິນ. <laughs> ເຫັດຫູໜູ ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄມ່ອຸ່ນເລີຍ ກະປາແກ່ນຍ່ອຍກະລະເກັບ. ເຄຍຊອກນີ້. ໂອ້ ເປັນປ່າທີ່ແບບປ່າດົງດິບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົ້ນໄມ້ຕາຍເນາະ ນີ້ນະ ສະຊາຍ ໄຄແມ່ ເຮົາຂຶ້ນມາຫົວພູພີ່ນ້ອງ ແດດຕອງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ຮ່ອງຮອຍເຫັດ. ບໍ່ມາຕິ ຈຶ່ງຫັກລອກມາ. ມາບໍ່ ປະນ້ອງ ຢ່າໄປວຸ້ນເຕະເຮືອໃຊ່ ໃນເປືອດກາກຍິ້ມເດ້. ນີ້ເຫັດມັນກຳລັງເກີດຂຶ້ນເນາະ ນ້ອຍໆ ນີ້ມັນເຫັດມັນ ບໍ່ຮູ້ມັນເຫັດຫຍັງ ມັນເກີດຂຶ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ. ດູຂຸມເຂົາເຈົ້າມາໂລະຂຸດອັນ ຂຸດປ່ອງເປງ ຂຸດອັນທີ່ຂາຍນະ ຄວາມເລິກເນາະ.
พากันเลาะตามป่าจังซี่แหละเนาะ มายามใดก็เลาะจังนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าบ่อนใดมีบ่มี เลาะซอกเอา โอ้ นี่น้องชายจวบแฮงหลาย อุ้ย ปักไอ้ซองนี่ อ๋อ แถวนั้นก็หลายดู นี่ มีแต่คนเก็บนี่ โอ้โห กำลังสวยเลย ดอกสวยๆ มาก แถวนี้เนาะ อ๋อ มีแต่เห็ดเลือดพี่น้อง หาบ่อนใหม่ไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ เก็บบ่อนเฮาจวบหั้นแล้ว เฮาก็ไปเลาะตื่มเนาะ โอ้ ตึ๊บ จังซี่แหละ โอ้ หนามดู ใหญ่ อันนี้ โอ้โห ตึ๊บ ดีขนาดเลย เลาะเคลียร์ซอกตามนี้เนาะ ฮะ โอ้ นี่ นี่ น้องชายเคลียร์จวบแล้วเห็ดเนาะ อันนี้เป็นเห็ดถ่านพี่น้อง ตอนมันหากออกใหม่ซะ มันยังน้อยเด้ โอ้ แบบเป็นตาแซ่บขนาด ออกเป็นจุ่มจังซี่ นี่ ปลาระยะเกิดปลาเราะ ให้เราตีถุงก็ไว้เนาะ ปลาแบบ ปลาว่าซั่น เก็บใส่เลยเนาะ เก็บใส่ถุง นี่เนาะ นุ่นกับน้องชายก็สิเลาะเคลียร์กันนี่ โอ้โห นี่ เก็บอีกแล้ว เอามือเคลียร์เลย โอ้ นี่ นำเนี่ย ก็นี่แหละติดประโยชน์ก็นี่แหละเนาะ เก็บ เก็บ เฮ็ดหยังก็เก็บหมดเนาะ น้อยๆ มันยังอยู่อันในดิน โอ้ นี่ เขี่ยๆ บึดหนึ่งก็ได้แล้วพี่น้อง เด้ โอ้โห เอามานี่ นี่เนาะ น้องชายก็คนเขี่ย อันเมอะ โอ้ นี่ จวบบักหลายแล้วดิ ก็นี่ปะมอ ก็นี่ ตักอยู่ หมอ นี่ เห็ดถ่านให้ดับ นายน้องมวย นายยันนาย ก็นี่แหละ เด้ เห็ดถ่านเนาะ นี่ ใหญ่หน่อยหนึ่งมันจะเป็นออกสีดำเด้ โอ้ เก็บใส่ถุง เก็บใส่ถุง ก็นายเอาติเมลาไปตักขัดเด้นี่ โอ้ อันนี้มันเห็ดหยังฮู้ ออกบักหลาย เห็ดหยังบ่ฮู้เนาะ บ่เคยกิน บ่กล้ากิน นี่ น้องชายปิดทิ้งไว้ บ่ฮู้กินเนาะ เห็ดหยังฮู้ เขี่ยไปซอกไป หักจวบไปเนาะ เทื่อละอันสองอันไป เอา นี่ ก้อยก็นี่ นี่มันเป็นเห็ดดำแบบซี้เนาะ โอ้โห มันหลาย แตกหมด ค่อยเขี่ยเอา นี่ นี่ นี่เนาะ มันอยู่เป็นซุ่มเป็นซุ่มเนาะ เด้ แซ่บเห็ดอันนี้นะ เห็ดกิน เขี่ยตามนี้เนาะ เฮาบ่ฮู้เลยว่าบ่อนใดมีเห็ด เฮาก็เลาะเขี่ยเอาเนาะ ได้แต่เลาะเขี่ยเอาแบบคือน้องชายนี่แหละเนาะ เอาบ่ โอ้โห ดี ถ้ามันใหญ่มันสิเป็นจะนี่เด้ ถ้ามันออกแล้วมันใหญ่นะ เฮาจะมาเห็นแบบซี้เลย แต่ว่าเฮายังมาเขี่ยเนี่ยมันยังน้อยอยู่ในดิน โอ้โห อันนี้ พี่น้องเอ้ย พี่น้อง มีแต่น้องชายเนี่ยจวบแล้วเอาผ้าเขี่ย นุ่นบ่กล้าเอาแหวกเขี่ย ย่านมันสิแตกหมดน่ะ นี่แบบซี้เนาะ เอาเขี่ยถือมันแตก เอามือค่อยเขี่ยเอาเด้ โอ้ มันอันใหญ่เบิด อันนี้มึงดู โอ้โห โอ้ย พี่น้องบ่กล้ากินเลย ความงาม เห็ดที่แบบว่ามีราคาแพงเลยนี่ ຕັ້ງບຸບເນາະ. ນີ້ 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 ຕາຍ ເກັບມາເລີຍ. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກທີ່นุ่นກັບນ້ອງຊາຍເນາະ ພາກັນເກັບເຫັດບໍລິເວນນີ້ກໍເກືອບວ່າທົ່ວເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍໄດ້ເຫັດກໍຫຼາຍໆເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າກະເຮົາມາມື້ນີ້ກໍຖືກມື້ເນາະທີ່ເຮົາໝານ ເຮົາມາຊອກກໍຖືວ່າຊິໄດ້ພໍຢູ່ພໍກິນພໍສົມຄວນເນາະພີ່ນ້ອງ. ວ່ານຸ່ນກັບນ້ອງຊາຍກໍຕັ້ງແຕ່ເຊົ້າເນາະ ພາກັນເຄຍແຖວນີ້ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາມາແລ້ວກໍຊິມາເກັບ ເກັບ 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 ແລ້ວກໍພາກັນກັບເນາະ ເພາະວ່າເຫັດກໍມັນຫາກໍອອກຢູ່ໃນພື້ນດິນ ແລ້ວກໍບາງອັນມັນກໍມາປົກອັນໃບໄມ້ເນາະ ທີ່ຫຼົ່ນຕາມນີ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າບໍລິເວນນີ້ກໍໜ້າຈະອອກເຫັດຄູ່ປີຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າປີນີ້ກໍຖືວ່ານຸ່ນກັບນ້ອງຊາຍເນາະ ກໍມາເລາະໄກສົມຄວນເນາະ ພາກັນເລາະຕາມພູຕາມຜານີ້ໄກພໍສົມຄວນ ແລ້ວກໍຈຶ່ງໄດ້ເຫັດເນາະ ໄດ້ປະມານໜຶ່ງນີ້ ແຖວເຮົາເຄຍນະພຸ້ນ ຈົນຮອດຕາມພຸ້ນເນາະ ໝົດແລ້ວເນາະແຖວນີ້. ນີ້ມາເບິ່ງເຫັດນຳກັນວ່າໄດ້ໜ້ອຍຫຼາຍສ່ຳໃດ ເພາະວ່ານ້ອງຊາຍວ່າຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວ. ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ເປັນເຫັດຖ່ານເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ ໄດ້ບັກຫຼາຍ ແມ່ນແຕ່ອັນງາມໆເນາະ. ອັນນີ້ກໍໜ້າຈະກຸ້ມປະມານສາມຄາບສີ່ຄາບນີ້ແຫຼະ. ນີ້ ໂຫ ເຮົາສອງຄົນມື້ນີ້ກໍຕັ້ງໃຈມາຫາເຫັດ ແລ້ວກໍໄດ້ເຫັດແທ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍມີເຫັດແດງໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ແລ້ວກໍມີເຫັດຖ່ານ. ວ່າຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວ <laughs> ເຮົາກໍເລີຍວ່າຊິພາກັນລົງໄປເລາະຊອກແຖວຫ້ວຍເນາະ ໄປຊອກບ່ອນອັນນັ່ງກິນເຂົ້າ ລ້າງມືລ້າງຕີນ ນັ່ງກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າແລ້ວເຮົາກໍຊິໄປຊອກເຫັດຕໍ່ເນາະ. ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຮູ້ແຕ່ວ່ານຸ່ນກັບນ້ອງຊາຍມາຫາເຫັດນີ້ໝານເນາະ ໝານພໍສົມຄວນ ໄດ້ເຫັດພໍຢູ່ພໍກິນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖືວ່າຄັນວ່າເຮົາໄປບ່ອນໃໝ່ ຄັນບໍ່ໄດ້ກໍຖືວ່າອັນນີ້ກໍຄຸ້ມຄ່າແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າເຮົາມາຕາມນີ້ກໍຖືກຈຸດ ແລ້ວກໍໄດ້ເຫັດຫຼາຍເນາະ ເພາະວ່າກໍເລາະຕັ້ງແຕ່ຢູ່ລຸ່ມຂຶ້ນ ແຕ່ຢູ່ລຸ່ມຂຶ້ນມາກໍບໍ່ເຫັນ ບ່ອນໃດກໍບໍ່ເຫັນເນາະ ຄິດວ່າຈະບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ແຕ່ວ່າມາເຈີຈຸດນີ້ກໍ ໂອ້ໂຫ ໄດ້ເຫັດຫຼາຍ ແລ້ວກໍຊິໄປເລາະຊອກບ່ອນລ້າງມືລ້າງຕີນກິນເຂົ້າ ແລ້ວກໍຊິເລາະຊອກຈົນຫົວແລງພຸ້ນແຫຼະ ຊິໄດ້ພໍຢູ່ພໍກິນກະຊິເປັນແນວໃດເນາະ. ດຽວນຸ່ນກໍຊິພາພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງໃນວິດີໂອໜ້າພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າຄລິບວິດີໂອນີ້ນຸ່ນກໍຊິໄດ້ປິດພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ. ຂອບໃຈພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບນີ້ຈົນຈົບ ແລະຄອມເມັນໃຫ້ກຳລັງໃຈນຸ່ນຕະຫຼອດມາເນາະ. ຂອບໃຈ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປກ່ອນເດີ ບາຍບາຍ ບາຍບາຍ.